ดูความซนของน้องหนูแผงครับ หนูแผง มานี่ มานี่เลย หนูแผง มานี่มา หนูแผง หนูไปลากถังขยะมาทำไมฮะอุ้ยอุ้ยกระโดดใช้พ่อเลย อุ้ยสนมากเลยอ่ะหนูแผงน่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะโอ้ยหอมแก้มอีก <laughs> อ่าลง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 อ่ะตุ้ม